ดีจ้าพี่น้องสุโขสุคน สวัสดีตอนค่ำๆนะจ้าพี่น้อง สี่ห้าโมงแลงจ้าเบิ่ง คุณยายมาหน้าเบิ่งคุณยายพาชมบรรยากาศ เพิ่นว่านเขาไหมพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นว่านเขาไหมนี่ เกี่ยวเขาหน้าปังแล้วเพิ่นว่านอีกนะพี่น้อง ไปดูกันเลยจ้า ทางไปหน้ายายไปดูกันเลยจ้า ไปดูกันเลย ย่างเอาพี่น้องย่างเอา ชมบรรยากาศ อยู่นำทาง รถซาเล้งมาบ่ได้จ้า รถซาเล้งมาบ่ได้รถ ทางบ่ดีมีแต่ขี้ตม ได้ย่างเอาจ้าย่างเอา คุณยายไปเบิ่งนาใต้ คุณยายเกี่ยวข้าวนาปังออกแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งว่า นั่นลูกเขามันป่งบ่จ้า เนี่ย โอ้ หว่านข้าวใหม่ เพิ่นนกสากลากอยู่เพิ่นนก นกสากลากอยู่ ถ้ามันได้เกี่ยวเดือนธันวาเด้พี่น้องสิ เดือนมกเดือนมกราสิได้เกี่ยวจ้า ทำได้เกี่ยวเด้อ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีดี หน้าดิดติดกันหน้าแดนกันเขาเจ้าใส่ข้าวนาปังอีกรอบสองพี่น้อง รถซาเล้งมาบ่ได้พี่น้อง ทางยากจ้ะทางยาก ไปดูกันเลยจ้ะพี่น้อง ดูเขางามๆบรรยากาศดีดีจ้ะยามมื้อแลง เป็นตาอารมณ์เป็นตาอากาศหนาวแล้วพี่น้อง เป็นตาหนาวเป็นตาหนาวบ่เนี่ยเขาเจ้าใส่ข้าวเจ้ามะลิ สอดเบิดแล้วจ้า สอดเบิดแล้วจ้าพี่น้อง งามบ่จ้าพี่น้อง ตามที่จริง มื้อนี้วันที่สิบห้าตุลาเนาะพี่น้อง ปีกาย ปีกายน้ำท่วมเบิดท่วมฮอดบ้านจ้า ครบมื้อน้ำท่วมพอดีปีหนึ่งเต็มพอดีจ้ะพี่น้อง สิบห้าธันสิบห้าสิบห้าตุลานะจ้ะ ปีกายสิบห้าตุลาหก สองห้า หกห้านะจ้ะพี่น้อง ครบรอบพอดีปีน้ำท่วม เป็นปีหนึ่งพอดี บ่ได้ย่างย่องๆสิเลยพี่น้องปีกายนี่ ท่วมเบิดคุณยายใส่ด่าง ใส่ด่างใส่หยัง กินเลาะนี่ย่างนำถนนเพียงท่วมหัวยันมือเลยพี่น้องถนนนี่ ท่วมหัวยันมือ ปีนี้ก็สิไคแหน่ล่ะพี่น้องสิได้เกี่ยวอยู่ติเนาะ แต่ว่าน้ำก็ขึ้นมาบ่เซาเด้จ้ะพี่น้อง น้ำขึ้นมาบ่เซาจ้า น้ำก็ขึ้นมาบ่เซาสิได้เกี่ยวบ่น้อ มารอลุ้นเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องสิได้เกี่ยวบ่ คุณยายสิได้เกี่ยวข้าวบ่จ้า ข้าวเจ้ามะลิไหมงามคักบ่พี่น้อง ว้าพี่น้องหนูกินเด้นี่ หนูกินคักกินแหน่บ่จ้า งามคักบ่พี่น้อง งามคักงามคัก เจ้ามะลิตาต่ำนี่จ้ะพี่น้อง ของพ่อใหญ่ต่ำแม่ลิจ้า เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู งามคักบ่พี่น้อง เป็นตาสะอ่อนบ่จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนบ่จ้าพุ่นน่ะข้าวงามคักงามแน่บ่พี่น้อง ข้าวเจ้ามะลินะจ้าหนึ่งศูนย์ห้าข้าวเจ้ามะลิใหญ่จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย แม่ งามคักบ่จ้า พาพี่น้องชม เบิ่งข้าวงามงามเด้อจ้าเบิ่งข้าวงามงาม แม่ เอาลูกเขาเขาเจ้าคือหนาแท้เนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องงามคักงามแหน่บ่จ้ะ ตะเว็นก็สิตกดินแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ วิวสวยๆเด้อจ้าวิวสวยๆ ท้อง